มันเป็นแนวเหลอนี่ ที่เหลือเป็นผู้เซนี่คือไม่จูด มันเป็นอะไร อ้าว โอ้ ตกคักเด้อ โอ้ จูดแล้วมันก็แปน สุกคักบ่ เย็นซ่าๆ อุ่นซ่าๆ โอ้ คักๆ เผาพญาไพ <laughs> แต่ก็ร้อนมากเลย ร้อนมากๆ เขี่ยขี้เถ้าออกก่อน ขี้เก่ามัน แล้วก็สุมเข้ากัน โอ้ย แปะมันก็จะว่ามันยากสะอาดแต่ เหลือเลย อันอ่อนก่อน จิ้มเฉยๆ นี่นะ หลบอยู่บ่เนาะ หลบมาแต่ว่า เนี่ย มันนี่ออกแพดแม่นบ่ ออกแพดแล้วมันแจ้งเด้ สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว ค่ำแลงตะเวนตกดินลงมาแล้วกะพากันดังไฟผิงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเด้ ในการออกไปไฮ่ไปนาแล้ว บ่าวเป้ก็เข้ามาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง อาบน้ำตอนแลงก็แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาสิมาสุมไฟนั่งผิงเว้าพื้นกัน เมื่อคืนนี้ก็เว้าพื้นกันจนฮอด 3 ทุ่ม ยังได้แยกย้ายไปนอนไผนอนมัน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการบ่าวเป้สิดังไฟผิง ก็ดังไฟมื้อแรก น้ำมันก็เบิด <laughs> น้ำมันในกับไฟเบิด เลยไปต่อในกองนั่น เพราะว่าบ่าวเป้จูดขี้เหยื่อกี้นี่ จูดที่แม่เพิ่นเซไว้ เพิ่นเข้ามา แต่หว่างทิดหลังๆ นี่ล่ะ นั่งผิงไฟปิกนิกหน้าบ้านพี่น้อง จักหน่อยมีการสิปิ้งลูกซี้นพี่น้อง ซุ่มแซวกับบ่าวโลด แล้วกะน้องนุ่น น้องดอน น้องนุช เดี๋ยวจักหน่อยก่อนพี่น้อง ดังไฟสุมให้มันเป็นกอก่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละ มันเสียงรถมันบ่จักมา บ่าวโลดกำลังสิออกมาพี่น้อง ออกมานั่งผิงไฟคือเก่า โอ้ย อุ่นซ่อยๆ มื้อนี้จักตกอยู่จักองศาเนาะ วานนี้ต่ำสุด 11 องศา สูงสุด 24 นี่แหละ มาเด้อพี่น้อง มาผิงไฟนำกัน ช่วงฤดูหนาว อาบน้ำผาอุ่นได๋ อาบน้ำแล้วผาอุ่น ตอนมีอาบน้ำนั่นเย็นเย็น หนาวกะหนาวนู่นเลย บัดอาบแล้วสิอุ่นดี เพราะว่าบ่าวเป้เป่งน้ำอาบใหม่ๆ เลยเด้ เป่งน้ำอาบใหม่ๆ แล้วมันเลยอุ่น แต่ว่าอาบในกระผูน่ะเย็นซ่าๆ อยู่ <laughs> เลยจำเป็นต้องเป่งน้ำอาบเด้ โอ้ย อุ่นเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพื่อนบ้านที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวเป้ อาบน้ำเด้อพี่น้อง ฤดูหนาวก็ต้องอาบ มันยังอุ่น ถ้าบ่อาบนอนบ่หลับเด้ นอนบ่หลับเด้อ คันบ่อาบน้ำ อาบน้ำคือบ่าวเป้นี่นอนหลับ เพราะว่ามันอุ่นเวลาอาบน้ำ ถ้าบ่อาบน้ำในช่วงฤดูหนาวนี่แฮงหนาวซ้ำเด้พี่น้อง คันอาบน้ำสบายกระตนกระโตแล้วมันอุ่น ตื่นดึกอีก ตื่นมานี่กะอาบน้ำแฮงอุ่นคัก มื้อนี้เฮาวางแผนสิไปหากินเนาะน้องนุ่นเนาะ
แม่น
สิไปขุดเขียดอยู่ไฮ่นา อยู่แต่โคกพู้นแหละ สิไปหาหอยเดื่อแล้วก็หาเห็ดบดนำ หอยเลื่อ โอ้ย บ่าวโลดยังมีออกมาอยู่เนาะ ถ้าบ่าวโลดออกมาก่อน ซุมเฮาสิพากันเฮ็ด จามลูกชิ้นคอนด็อกกิน ช่วงยามแลงๆ สุมไฟกัน เด้ ติดแล้วเด้ ไฟเฮาก็ได้ นี่ก็เป็นลูกชิ้นเด้อพี่น้อง บ่มีคอนด็อกกับน้องนุ่นเนาะ
แม่น
พวกเฮากำลังเตรียมเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ตะเว็นตกดินมืดแล้ว เฮาก็สิมาจามไว้ เดี๋ยวไฟเป็นก้อนจักหน่อย ซุมเฮาก็สิค้างปิ้ง นั่งสุมไฟพี่น้อง แซ่บๆ โลดมื้อนี้ นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม นี่ ถุงหนึ่ง มาซื้อมา บ่าวโลดเพิ่นก็ออกมาเด้อ ไม้หนึ่งจักลูกน้องนุ่น ห้าลูก มาเด้อพี่น้อง มาซื้อลูกชิ้นซอยแหน่เด้อ <laughs> มาใส่วะ เจ้าของผู้จาม
สวัสดีพี่น้อง
จะอาบน้ำแล้วบ่
ยัง
<laughs>
ยังเด้อพี่น้อง
บ่าวเป้อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อุ่นๆ ได้น้ำอาบนะ
เออ ก็อุ่น
ตอนเช้าก็ได้น้ำอาบ มื้อนี้ซุมเฮาสิออกป่าเด้อพี่น้อง ออกไปหาอยู่หากิน ในเนื่องโอกาสตกแลงมา เฮาสิไปหาขุดเขียดในช่วงนี้ ขุดในนาโคกพู้นแหละพี่น้อง มันมีในหนองลุกตุกติ๊ก แบบว่าควายมาลงแมบช่วงยามฝนเนาะน้องนุ่นเนาะ
แม่น
แล้วมันก็เป็นตะลุก แล้วก็เป็นดินแตะ แล้วเฮาไปขุดเอาเขียด
มันก็ขุดเอาเบิดก็บ่จัก
ต้องออกไปเบิ่งมื้ออื่น ไปเบิ่งหนองเฮาเลย เพราะว่าน้ำใสๆ สิได้จักไม้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยพวกเฮาสิไปจามอยู่กองไฟกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวรถตอนนี้เพิ่นก็ออกมาแล้วพี่น้อง
สอง คือมายังเทตาข้อย
<laughs> อ่ะ มันเริ่มตาอีหลีติ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สุมไฟคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขาดผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งจักไปทางใด
มาผิงไฟคือเก่า
มื้อนี้ผิงไฟคือเก่า เป็นคืนที่สอง เมื่อคืนนี่ก็ผิงจนว่าเฮา 9 โมงยังแตกง่ายไฟมันพี่น้องเอ้ย
น้องนุชจะไปไสมื้อนี้
มื้อนี้บ่เห็นน้องนุชเบิดมื้อพี่น้อง สงสัยไปนำน้าสาวเพิ่นบ่จัก น้าสาวเพิ่นมาแต่ไทย ย่านสิเพิ่นไปนั่นไปนี่ ตามภาษาวัยรุ่นของเขาแหละเนาะ
แม่น
เบิ่งน้องดอนวีติดก้นผู้สาว ผู้สาวขาเคิ่งขาเลาะ แต่ช่วงนี้เพิ่นเก็บโตอยู่ในบ้าน ปกติเพิ่นปู๊ดเจอเนื้อเจอใต้ กับหลานหลายๆ เพิ่นสองคน ตามภาษาวัยรุ่นเด้ สมัยบ่าวเป้ยังน้อยแฮงตะกี้ ไปทุกที่ทุกแดน สมัยเห็นเวลาเลิกเห็นตอนแลงวันศุกร์ แล้วก็ไปนั่นไปนี่ ตามเด็กบ้าน บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ
มื้อนี้จักองศาว่ามื้อ
มื้อนี้จัก ยังมีลืมเบิ่งเลย
มีหน้าบ่เลย
เดี๋ยวนี้แบบว่าของเก่าๆ เพิ่นนี่หาเบิ่งยากนะโลดเนาะ ปกติมันเป็นตามฤดูเด็กน้อยเขาเล่น แต่สมัยเฮายังน้อย ช่วงนี้มะขามเริ่มเยอะ อันนั้นเด้ มันแค้นน่ะ ยังมีเอ็ดอันนั้นเลยที่จะกินเลย เอ็ดมะขามดอง ช่วงเขาเย็บในขามมาหมกกิน แล้วก็ช่วงเขาลิ้นในขาม ลิ้นมาบี ลิ้นมาดอง
เขามีลิ้นแล้ว
คิดฮอดเนาะ มันหาเบิ่งสิ่งเก่าๆ ยากกว่ามื้อนี่พี่น้องเอ้ย
ลิ้นบ่เล็กน้อย
นับมื้อเทคโนโลยีมันทันสมัยเลย เกิดมาก็ฮู้จักในสิ่งแปลกใหม่ สิ่งใหม่ๆ แล้วเก่าๆ นี่มันอาจสิหาเบิ่งยาก พุ้นแถวผู้ไทย ผู้ไทยทางอันนั้นนะเนาะรถเนาะ ผู้ไทยทางนั้นเขายังลิ้นเนาะ ทางเฮานี่ยากเด้ ยังเห็น
ลิ้นก็มันคือรุ่นเฮาแต่กี้
นี่คือรุ่นเฮาตะกี้เนาะ รุ่นเฮาตะกี้ลิ้นไม้บังก้อง ลิ้นไม้ประกัน
มันหลายอีหลี
ลิ้นหมากข่าง วัยรุ่นสมัยบ่าวเป้ตะกี้หลายอีหลี
ตะกี้มันหลายอีหลี
เนาะ
นี่บัดมันเขาใหญ่หมดแล้วเขาก็ไป
ไปไทยเบิดพี่น้อง บ้านบ่าวเป้เขาเจ้าไปหาเฮ็ดงาน ทำงานอยู่เมืองไทย ที่แท้จริงกะคันเขาฮู้จักในการสร้างรายได้จากยูทูบนี่ กะเขาสิหันมาทางนี้ก็บ่จักเนาะ เฮาถ่ายคลิปธรรมชาติการเป็นอยู่ของเฮาเด้ มันก็ได้จากโฆษณา หาเงินทางโซเชียล รายได้จากยูทูบเนาะ บ่าวโลดเนาะ เขาว่านั่นเลยก็ เงินอยู่เทิงอากาศเหรอ <laughs> บ่ว่ารถ คันหาสลาดดึงลงมา <laughs> ดึงลงมาได้วะ
มีเห็น
<laughs> เอาเมียนี่แหละนี่ นี่กระทะเจ้านี่ พี่น้องมันเบิ่งโฆษณา เฮาได้เด้นี่ อันนี้ก็เป็นบนอากาศนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงหลังจากการตะเวนตกดินก็มืดเด้นี่ เพิ่นก็เบิ่งให้เฮาเด้นี่ นี่ มันก็ดึงลงมาได้เด้นี่ ลงมาอยู่ดินนี่ <laughs> ความหมายของมัน
ดึงดาวบ่
แต่ว่าการถ่ายคลิป การหาอยู่หากินของเฮานี่ก็ เฮาต้องหาแบบว่าบ่ให้มันดับเด้ ถ้ามันดับมาแล้วเฮาก็บ่มีคลิปการถ่ายทอดคอนเทนต์ของเฮาถ่ายออกมา เพราะว่ามันทุกอย่างเฮาเฮ็ดก็อยากได้เป็นคลิปเนาะบ่าวโรดเนาะ
แม่น
นี่แหละ โทรศัพท์บ่าวโรดก็ยังถ่ายมีได้อยู่ คงสิได้ออกหน่วยใหม่แล้วล่ะ
ถ้าได้เงินซื้อหน่วยใหม่พุ่นละพี่น้อง
ควายใหญ่แล้วบ่
ควายได้สามตัว มีแต่
ยังได้สามตัว ตะกี้ควายบ่าวโรดหลายๆ
มีแต่แบบตัวน้อย
เวลาจบเรียนมาก็อยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามภาษาบ้านเฮา คันไม่ได้ไปเรียนต่อแม่นละว่าบ่าวโรด
สิได้ก็อาจสิได้อยู่ดอกพี่น้อง
แม่น เพราะว่า
เรียนจบมาก็
อยู่บ้านเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามภาษาบ้านเฮาเนาะโรดเนาะ แม่น มันเนาะแม่แพ้ลูกเฮาเลี้ยงง่ายเฮาก็ได้หลายปี เฮาต้องใช้เวลาทุกอย่าง นี่
ล่ะ เฮาเรียนจบมา มันอาจสิได้อันนี้บัด
เฮายัง
ค่าเรียนค่าหยัง
เฮายังเห็น
เฮาสิไปซื้อบัดมันบ่มี
แต่บ้านเฮาคุมื้อนี้โยมนี่การหา แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันนี่ ดิ้นรนแฮงอีหลีพี่น้อง เบิ่งโทษๆ มาแล้ว ข้อยเฮาบ้านแต่ละมื้อนี่รถนี่ รถไถนี่ รถอีแต๊กๆ นะ ออกแต่บ้านแต่ดึกๆ แต่เช้าๆ รถติดกัน เขาตื่นแต่เช้า เขาพาออกทำหน้าที่หาตัดไม้มาขายอีหยังพี่น้องเอ้ย
เขาสิยังมีตื่นซ้ำไปนอนเข้าไปแล้ว
เขาจนไปทั่วหมดทีบแล้วเผลอๆ นี่แหละ บ่าวเป้ดีมามักมาสนใจในการถ่ายคลิปนี่ คันเขาถ่ายคลิปคือสิคักเนาะ เขาไปเป็นฝูงคักอีหลีโดดเดยมื้อเช้านี่ข้อยเห็นนะ คักๆ เพราะ โอ้ เขาพอมีฮู้จักกัน อันนี้มันสร้างรายได้ได้เนาะ ทั้งที่เขาก็มีเข้าใจ มันก็มีฮู้นะพี่น้องเอ้ย
รู้จักเลยพี่น้อง
แม่นกัน ว่าถ่ายคลิปลงยูทูบมันสร้างรายได้ คุมื้อนี้แฮงยูทูบมัน ประเทศลาวมันเปิดสร้างรายได้ได้เด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้าแชร์ในโซเชียลเฟซบุ๊กนี่ล่ะ แฮงคักแล้วบัดนี้
คนกำลังสิเข้ามา
แม่น แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดคอนเทนต์ พอแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ถ่ายตามภาษาบ้านเฮานั่นเนาะรถเนาะ
แม่นเลย เฮาต้องหาคอนเทนต์ตลอด
โอ้ เบิ่ง สามียังเสียงรถไถตอกๆ พู้น ฟังพู้น
ยังบ่ได้มาซ้ำ บางคนก็ไปนอน
แม่น บางคนก็ไปนอน ເບິ່ງສຸມໄຟລຸກຄັກອີ່ຫຼີ.
ຫາຜູ້ຂຽດມະນາວໄປຈອຍໄປ.
<laughs> ຂຸດເຂດນັ້ນນະ
ຫາຄຳ
ເຂດຫາຄຳ ເຂດໜາ ເຂດນ້ອຍ ເຂດມະນາວສູ ໄປຫາກ້ານຕາມຫ້ວຍພຸ້ນລະ.
ເຂດມະນາວຊິໄປໄດ້ດອກ.
ຕອນນີ້ສຸມເຮົາກໍຊິຕີກໍໄຜ່ອອກມາ ແລ້ວກໍຊິຄ້າງລູກຊີ້ນ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ກໍດັງໄຟຄາດຽວໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍທຳການຍ້າຍກອງໄຟ ອັນນີ້ເປັນກໍຊິ ອັນນັ້ນ ຄ້າງລູກຊີ້ນ. ປ້າ ມາໃສ່ໄວ້ ໃສ່ໄວ້ ເພື່ອເປັນກ້ອນນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິຄ້າງ ຄອນດັອກບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຕ່ລູກຊີ້ນເດີມື້ນີ້ເດີ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນກອງໄຟທີ່ເຮົາແຍກອອກເອົາກໍມັນເນາະ. ຂວັນອອກຕົວໆຢູ່ ນີ້ເດ້ ກໍມັນກໍໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ມັນກໍເຍອະນະ ມັນກໍ
ປີ້ນຖ້າແມ່ມັນໄໝ້ແລ້ວບໍ່ຈັກ. ເພື່ອສຽງລົດອຸ່ນໆຢູ່ເນາະ. ນີ້ ໄມ້ກໍເຮົາເລີຍເນາະ. ໂອ້ ດັງແຮງອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ໝົດທາງ
ເຕັມເລີຍຄ່ະ ລົດໃຫຍ່
ເນາະ.
ມັນເປັນ
ອັນນີ້ສຸມໄຟໃນລະດູໜາວປີລະຄັ້ງ.
ມື້ນີ້ມີໜາວ
ໜາວຢູ່ເດ້ ລົມຢູ່.
ຫຼາຍ.
ມີກອງໄຟສອງກອງ.
ນ້ອງນຸດມາຢູ່ມີມ່ວນນຳ.
ຖ້າມັນຢູ່ຈັກມັນໜາວເພີຟືນ.
ໄຟຄ່ອຍ
ໄຟຄ່ອຍເນາະຄືນນີ້. ມື້ນີ້ກໍເອົາເສື້ອຜືນໃຫຍ່ເດ້.
ມື້ຄືນນີ້ຜືນສອງສາມໂລ.
ຂ້ອຍຈົນຄັນແຮໝົດຂານີ້ຄືນນີ້.
ແຕ່ແຕ່ນີ້ໄມ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳມັນຕາພີ.
ໄດ້ນ້ຳມັນຕາພີຢູ່ໄຫນນະ? ຊື່ວ່າສະລິນນັ້ນມາໃສ່ ປຸກນ້ອຍໆ ປຸກ 15 ພັນ ເພິ່ນເລີຍຈະໃຊ້ ວ່າສະລິນຖືໄປອັນນັ້ນນະ ຖືໄປໂຮງຮຽນນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປສົບ
ນ້ອຍໆໜຶ່ງ. ວາສະລິນທາຜິວໄຫນ ນີ້ແມ່ນວາສະລິນ
ແມ່ນແລ້ວ ມັນ
ທາສະໂຕ
ຕົວນ້ຳມັນ
ທາ ທາອັນນັ້ນກໍໄດ້
ສົບກໍໄດ້
ທາສົບກໍໄດ້ ມັນມີ ຕົວມັນອັນນັ້ນເດ້
ມັນມີຫຼອດສີ ສີນັ້ນເດ້ ສີ ລາຍສີ ມັນມີລາຍສີ ກໍຊື້ວ່າໃສ່ຫຼອດນ້ອຍ
ໆ ຢ່າມັນກໍແຕກກັບຄົນຍຳນຳມັນກໍດີ.
ມັນໝົດລະດູໜາວມັນກໍດີເນາະ.
ເຮົາໄມ່ນຸ່ງຊົງຂາສັ້ນ ແບບນີ້ນຸ່ງອັນນີ້ເພື່ອອະໄລ?
มีแต่อยู่เลย
ว่ารถจังมือเฮาลงไปปิกนิกอยู่เสปะ
ลงไหม
ลงไปมกหมันกิน นี่ทางเนินน่ะก็เห็นแล้วบอลเขาจะไป
ก็ได้มี ไปเลย
อ้าวพี่รอไปเลิกกูมือในพี่ย่านคนแล้ว
<laughs> พี่หรอ พี่เหรอยีโรพิงจำนี่
แบบชีเล็งๆเนาะแบบเวลาซ้ำเขาลงโซ่ลงอ่ะโอ้ขากอะไร
ตอนแรกเลย
ประมาณ 5 โมงว่าตอนค่ำมืด
ตอนแรกจะเริ่มเห็นมาแล้วก็เรื่อยๆไปแล้วล่ะฮะก็ลงไป
มันก็มืดตึ๊บเลยจ้ะ
ขากะลีจากมือก็ มกหมันกินขากะลีพี่น้อง
แต่ก็มันติดก็ได้ยังไม่ได้เอานะไป
เจ้าที่เขาออกป้าไปหากินซื้อหมองไปซื้อแถวหูแถวถึงผูโห้ยตามโห้ยได้ปะ
ใช้แต่ยานำแห้งหมดเลย
เมียงนำโห้ยตามผูทางถึงผูโห้ยใหญ่ไง
อ๋อ
ขึ้นไปหากิน
เลย <laughs> เลยต้มน้ำมาแล้วก็เอาไปอาบ
ซื้อ
ต้มน้ำแล้วไปอาบ
อันนั้นซื้อกระลับซื้อนูพร้อมจาก 10 ลาง
ยามหนาว
ขึ้นไปซื้อเบิ่งตามดอน ได้นูกระแตเนาะเนาะ
เพลงก็ซื้อ
หาก็ไปเอามากระดูอยู่หน้าบ้าน
เพลงก็ซื้อนะแบบเขาซื้อที่ติดเอาอันนั้นนะจะก็เอินไปเลย
หากินตามภาษาบ้านเฮาย้อน
มันติดอันนั้น มันติดจักจันนะ
ยุคแบบยามน้อยยามน้อยน่ะเลี้ยวล่องหากินไปหาซาบป่าหาพุดหาเก
น้ำมันจะไปหาป่าไปหาซ่อน
คู่มือนี่
นี่ก็ไปหาซ่อนแล้วก็
หาซ่อนกุ้งกุ้งเสตามหินแถวเนินน่ะแซ่บกุ้ง
หา กี้ช้อนหมักไปซ่อนชูมือ ตะแลงก็ไปแต่คือ
เนี่ยพายหลมนี่เนาะซ่อนได้เหรอ
ไปซ่อน
หาซ่อนกุ้ง
ยังก็ซ่อนอยู่ได้วางเหลงนี่
ปิงลาย
บ่
กับปิงลาย เขาไม่ลงให้เราเลย
ควายหลง
แล้วน้องนุชมีเห็นหมาเลยพี่น้องเอ้ยจะไปทางเหนือแล้วโทรห้ากับมีที่ ยาแล้วบุญ บุญมีสมป้ามันปกติมันมานตลอดได้เขาเองกินไปเลย โอ้ยบุญป้าคอยเด้มันนะ
เนี่ยมันก็ไป
อันนี้มันไป มันนั้นพอดีกินแล้วบ้านนุ่นนะ
ได้ผู้ว่า มันได้ผู้ว่าไปมันไป
กินบ้างด้วย
แต่ก็มีไป
มันจุกกันนี้นั่นยังเนาะ
ยังมีหนูซื้อ
จะกินข้าวแหลงล่ะ
เนี่ย
หรือว่าทอดอันนั้นบ่ พัดอันนะพัดหน่อไม้ซื้อไข่
กินกับลูกชิ้นนี่นะ
ดูสินี่เนาะเอาข้าวมันตั้งไว้โอ้ครับ
ลูกชิ้นก็อิ่มเลย เนี่ยก็เลยโต
ตอนจะกินข้าวแล้วนะ เนี่ย
เออแล้วก็แกงเห็ดบดก็เอามา เพิ่งกับอยู่
แกงฮือบดนะ
ค่อยลงมาแกงหน่อไม้จ้ะ
ไปไหมเอากินโดด
ไปละ
แกงเห็ดบดเห็ดบดก็อ้ออีกนี่ เมี่ยนงผ่าหลายเมื่อวานนี่
เรื่องพระบอลเอาไปหาอยู่ไหนจะได้ที่นี่
ไหน
ไม่รู้
มันออกจะไหนอยากแห้งไล่เห็ดบดตอนเอาขึ้นไปหาหน่อไม้ไล่นะเห็นอ้อตามต่อตามนะ
ก็ได้อยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวจะว่า
เดี๋ยวเอากันเริ่ม
เดือนหน้านี่ก็เสียงประเภทหนึ่งกันเนาะ
อืม
วันที่10 ปลาย
10 ปลายใช่ไหม
แป๊บเดียวนึง
ได้พัก
ผักแต่เรื่องเดือนสองเดือน
แล้วก็หาเทอมสองเทอมสองก็จบแล้วบัดนี้ ถ้าเดียวกันเวลา เวลานี่ไวที่สุดเลย มันไม่ได้ท่าคนประเทศนี้
ดำนา
แล้วก็ฮอดเฮ็ดนาปีอีกเนาะ
ดำนาคาเดียวกะดำ เขาบ่เฮ็ดนาแซงเลยนี่เนาะ เขาเฮ็ดบ่อยู่เลย
เขาได้แบบบ่อนระบายน้ำเด้ เขาเฮ็ดได้นาแซง หาบ่ มันไม่ได้ มันเป็นนาโหนนาโคก
เขาก็ปีละเทื่อ เขาก็เขา
ปีละเทื่อก็พอแล้ว เขาเฮ็ดนาแซง แล้วเขาเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดขาย
อันนี้
เขาเอิ้นนาปังเนาะ นาแซง
ไม่เอาเข้านู่น นั่น
ไปเอาเข้าไป เอาถ้วยแกงอันนั้นมาเลย ตักเอาแกงอันนั้นนะ แกงเห็ดบดนะ ตอนแรกว่าจะนึ่งซุปนะ ไปเริ่มไปแกงมา
ก็นอนมาเนี่ยก็
<laughs> จุ่มไปแห้ง
ผักก็มีมาได้ผัก
ผักมันนะ เพิ่นเอาแต่ผัก
ก็กินแต่คืนเนี่ย
สุกแล้วเด้อพี่น้องเลย มา มา
เราผักยังมีเย็น
กินข้าวพิงไฟไปนำ นี่เป็นแกงเห็ดบดเด้อ เอาโบ้งลงแน่
เอาพี่เลือกไปหา
เด้อ เขาหาอยู่เทง เขากาย แต่มีหัวเห็ดบดเนาะ เบิ่งเหรอ ไปมาครับ
มีไหมนะ ไปก่อน
กินข้าวกับลูกชิ้น แกงเห็ด ตามภาษาบ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่าย
โอ้ย ซื้อคอนดอกมันไม่ได้ มัน
ลูกชิ้นเขาบาเลยละ
อ๋อ มันแซ่บ มันไม่ได้คอนดอกหรอก
เห็ดบดนี่ออกสามรอบแล้วเนาะ เนาะ
โอ้ ปีหนึ่งมันก็เคยรอบ สาม
แต่ปีนี้มันก็สามเหรอ โอ้ ปีหน้ามันเนาะ ซึ่งปีนี้ก็มันยังเยอะอีกนี่เนาะ รถเนาะ
แล้วมันนอนตลอด
มันนอนดุเนาะ เห็ดบดนี่ ฟองนี่
งาม มันนอนทุกยาม
คันมันตก เห็ดดินนี่อ่อยเนาะ ปีหน้าครับไปเอา ช่วงเนี้ยเต็มกระบุงกระตา เห็ดดินเห็ดนาแล แต่ว่าเห็ดละโงกปีนี้ไม่ได้กินหลาย
มันออกมีหลาย
ออกมีหลาย หาแต่บุบแต่ผึ้ง
คือว่าออกแต่วงเตอร์บ่ เดือน 6 เดือนเท่าไหร่
สบายกับนุ่นไปหากับนุ่นไปได้หาหนากับผู้ย่องนั่น ไปน้องผู้จนเมื่อยดินได้งามงามมีเห็ดออกเนาะ
ได้หมู่เด้มา
ตัวไปก็ไม่ได้มันไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปท่องต่ำค่ะบอก
ว่า
หก
ว่าจะห้าเลย
ไปทางห้าง
ว่า
หกไม้อะไร6 โล
กำลังจะบอก
<laughs> 6 โลแม่นออกมา ปีใหม่ก็มีหน้าเลยล่ะแต่มือจำชิน
มีเป็นผู้บ่าวแล้วค่ะ
<laughs> เป็นดูบ้ามาแล้วค่ะกันไงก่อน
ดูที่ข้างใช่ไหม
พอดีก็มี
เมื่อนั้นเดี๋ยวมันมาแล้วกับมันเห็น มาหือถึงบ่
หาเมื่อไหร่
หากันไม่ไหลค่ะมันยังไม่ได้เอาห้อง หนูจะเอกขนม
ครับเงิน
ขนมจืดค่ะ มันหมามันเลยมันถึงเลย
อย่างอีจังไม่ สองสี่หก เจ็ด ยกยกยกดูบ้านรถ
ยกแล้วมัน
นางอีหกไม้ค้างไว้
นี่เรา
คัก คักเลยนะเหมือนเนี่ย
ตรงหนึ่งเรา5,000
ห้าบ่หรอ
เออ
ตอนตะปิด
ตอนนี้ 30
ตะกี้10 บาทตะกี้
30
15
30กับ60บาท
25
รวมทั้งแก้ว
35,000ตะเก้าลูก3,000ตะเก้าลูก
แกมันก็
สองทงห้ามันคือแก้วเนาะ
มันมีตรงห้า
เมื่อคืนกันสั้นเมื่อคืนนี่ค่ะ นี่จะนอน
กินข้าวไปจนไม่ได้
พอยังกันตลอดเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักเอ้ย
น้องนุชเพิ่นมีอยู่ไหม
มันเป็นด้วนเนาะ มอนละ หันหยุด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  แล้วหรอบ้าแล้วหรอบ้าแล้วหรอบ้า
กลืนแล้ว
แล้วบ้า แล้วบ้า
กลืนแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วกันได้ พี่น้องคลิปนี้ว่ามีอย่างไรเด้อ ฝากกันนั่งพิงใบจามลูกซีนกินแล้วก็มีแกงเฮ็ดบดพี่น้องแต่ด้านพ่อกันคลิปหน้าเด้อก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ไลน์ที่เข้ามาชมช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์พ่อเป้เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสบายดี
สบายด
สบายดี
บ๊าย
ี
พี่น้อง
บายฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันใหม่